สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนมื้อนี้มาติดจักจั่นขายคือเก่าพี่น้อง เป็นมื้อที่สองเนาะหลังจากที่ว่าเราติดไปแล้วมื้อแรกติดไปขายเหมือนกันถือว่าได้ราคาโอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็ สิลองอันขึ้นราคาเบิ่งจากโตละห้าร้อยกีบเป็นโตละหนึ่งบาทเบิ่งพี่น้องโตละหกร้อยสี่สิบกีบสิขึ้นอยู่ร้อยห้าสิบกีบ คือเมื่อวานนี้ก็เอาเมื่อขายกับเขาเจ้าก็ มาซื้อหลายคนอยู่จนบ่พอขายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ จังได้มาลองติดเบิ่งใหม่โอ้ย หลักหลายเด้ห้องดังแต่เบิ่งสิเอาลงมาก่อนตัวมันห้อง นี่อ๋อบ่อยู่ซ้ำ ไปแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องรอติดตามเบิ่งสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้มาสี่คน ถ้าติดตามเบิ่งบัดตอนเมื่อเนาะว่าสิได้เงินผู้ละเท่าใด ขายจักจั่นมื้อนี้
เจ้าบางอีคืออะไรโตอยู่
ร้อย ตอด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 
อ้าวมักกินของสด หากระติดมาใหม่ๆไง
อย่าสั่นตี
ใช้สั่นใหม่มันสั่นเองมัน บ่เครื่องของบ่เครื่องเยอะ
บ่บ่เครื่องแล้วเนี่ย
เกือบเครื่อง
นี่นะเครื่องมึง
ออกออกเด้อ เป็นยังต้องคอลงก่อนบ่ <laughs> ตามระเบียบ
บ่บ่เคาะมันก็ไต่อยู่นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวลายอยู่เด้อทางมันสิไป
ได้เยอะ
เออ เมื่อกี้นะห่อห่อห่อแต่ไม่อี
อยากเป็นอีจังวะ
เย่
อืม
บ่ได้ เออ
เออหลายเตะเยอะเลย ของเราน่ะอยากเตรียมของแล้ว
เอาแล้วนะสี่บาท
<laughs> สวยขี้โม่บันได เจียวบ้องไหวสิ
หืม
อืมเป็นคนละหมองเลย ว้ามือเนี่ยเป็นตาแสบเลยเนาะ
คักเลย
<laughs> มือแต่ละคนก็ให้มีน้ำเป็นแต่ได้ครั้งกระล่างบ่ได้จากทุกคน
โอ้ยมันสิหยาหลานตังกูนะนักกูหลานเงินเดือนมันยัง
อ้าวจะเห็นอะไร
ว่าแต่ถึงน้ำมันออกไปแล้ว
อื
แม่นบ่
ม
อืมตังกูนะ
มือ มือเขามันดี
มีคุณภาพบ่
หลานบ่ได้หยาอะไรเลย
จะอีหยังห้องสนั่นอยู่มันสิบ่ห้องในท้องมาบัดนี้
คันตังยางอันเดือป้องกับอันยางอัน โพยางอันนั้น
บ่บ่
คักอีเจ้า
อืม
น่ะ
เกี่ยวคุณภาพสูง เอาเอาน้องปลาจะคำซะ
คักอะลี คักอะลี
นี่แหละทุกคนตัวมันห้องแง่แง่แง่ก็คืออันขาวๆทางข้างมันแต่เฮาสิเปิดให้เบิ่งเด้อนี่
มันเป็นคาดีพร้อมแล้ว
เห็นแต่หอยมันสีจนเหลื่อมเบิด
คาดีมันพร้อมแล้วมันดีดอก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 
พุงมัน เมื่อก็ดำแต่ว่าสิกินลงอยู่บ่วะ คุยอ้าวมันคบกันอยู่ลุ่มเหรอ
อืมครบแล้ว
โอ้ เดี๋ยวอะไรบัดนี้ ครับ แซ่บอยู่เลย
แจ่วแซ่บนะ
เมื่อจังสิกว่าอีกเจ้าโอเค พอแล้วทุกคนตอนนี้บ่ายสองโมงกำลังสิเมื่อ เราจะเอาจักจั่นเมื่อให้เมียไปขาย
อ่า เสียงดังเกินไปละ
<laughs> จักจั่นเอาไว้ขาย <laughs> เจ้าของจักจั่นนี่
สบายดีทุกคน
เจ้าของจักจั่นน่ะกินข้าวกับมะขามจักจั่นเอาไว้ขาย <laughs> ว่าหยอกซื่อๆพี่น้องเลย พอดีว่ามาแล้ว ทำไมอยากซื้อมะขามมากินอยากกินกันข้าวกับมะขาม มะขามหวาน <laughs> แต่ว่าจักจั่นนี่ กินหลายเทื่อแล้วจะเอาไปขายลองเบิ่งพี่น้องสิขายเบิดเลยอยากรู้ว่าสิได้เงินเท่าใดมื้อนี้นะสิต่างกับมื้อวานนี้หรือบ่และที่สำคัญก็คือเราขึ้นราคา จาก ตัวละห้าร้อยกีบเป็นตัวละหกร้อยสี่สิบกีบ ขึ้นอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบกีบ เขาคิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลเพราะว่าจักจั่นนี่มันบ่ได้หาง่ายปานใด ก็แม่นอยู่ว่าเราไปติดมื้อนี้ได้มื้อวานนี้ก็ได้แต่ว่าจักจั่นอยู่ในป่ามันก็เป็นวัตถุดิบที่ว่าเบิดเป็นเราเอาไปเอาตลอดมันก็ต้องเบิดอยู่แล้วเนาะทุกคนเราก็คิดว่าราคานี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วก่อนจะไปขายก็ทำการนับก่อนทุกคน
เก้าสิบสิบเอ็ด
ว่ามื้อนี้สิได้จัก
สิบสอง
ว่ามื้อนี้สิได้จักจั่นจักโตบ่
สาม สี่ สิบ
ตอนนี้นะว่าสู้กับเจ้าจักจั่นอยู่
หกสิบเจ็ด
สองร้อยแล้ว
แปด
ได้อยู่เก้าสิบสามโตทุกคนเอ้ยได้อยู่สองร้อยเก้าสิบสามโตทุกคน
สองร้อยเก้าสิบสามโส
เมื่อวานนี้ได้สองร้อยเก้าสิบสองมื้อนี้ได้สองร้อยเก้าสิบสาม
เหลือเจ็ดโตที่หอดสามร้อย
เงินเลยเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้เลื่อนกันตัวเดียว
เรียกว่า
อ่ะเมื่อวานนี้สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบสองมื้อนี้สองร้อยเก้าสิบสามเงินจักรจันทร์นะให้เรา
หน่อไม้มันจะ ได้ลูกค้าแล้วผู้หนึ่งอยู่ไทยเป็นซื้อให้แม่ลาว ทงหนึ่ง
โอ้ยผู้ไทย
ร้อยบาท
ถ่ายแล้วก็ถ่ายเนาะถ่ายอะถ่ายเอาไป
<laughs> ขอบใจเด้อซื้อจักจั่นช่อยเด้อ
ถ่าย
ไปไป ส่งแม่ขาวไปขายจักจั่นอีกพี่น้องเป็นมื้อที่สองเนาะมื้อนี้หวังว่ามื้อนี้สิบ่ลืมคือเก่าปุ๊ขี่ลงลมเลยรถ ขี่ลงเลยรถบ่ขับมันสิล้ม
ห้ากระแจก่อน
ไปไป บ่ว่าที่สิลืมถ่ายคลิปอีก
บ่ลืมหรอก
ออเดอร์เพิ่นหลายได้พี่น้องเพิ่นโพสต์ขายแป๊บเดียวนึงมีผู้ซื้อ เกือบเบิดเลย ยังเหลือแต่เก้าสิบโตในจำนวนนั้น จักจั่นสองร้อยเก้าสิบกว่าโตนะเหลือแต่เก้าสิบโตสิมานอยู่บ่ลูกหายจากไปนำบัดนี่ ไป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 เป็นแม่ค้านะแม่เอาเกิบก่อนไป เอาเกิบก่อนลูก ไปคุณไปแล่นแล่น โอ้ยบาทนี่ จักจั่นตัวนี้ห้องเลย <laughs> ไปอุ้มอุ้มอุ้ม ไปน้ำสมัยไปสมัยไปกับแม่ไป
มามา
ไป ขายจักจั่นให้ได้เงินหลายๆเด้อ
ไปขายจักจั่นนำกันเด้อ ยังทงหนึ่งสองทงนี่มีคนจองแล้วเดี๋ยวสิไปส่งให้เขาเจ้าเขาเจ้าโอนเงินให้เรียบร้อย ไปกันเลยไป ปิดเลย ไปเห็นทาง เอาว่าจักจั่น หมดหยอกได้ จักละวานนั่นใดหรอ
ยัง
แล้วสิปล่อยน้องก้นอยู่ แล้วจะว่า อยากขายอยู่ว่า ข้ามเลยกี่ลงไปเลย โคมอยู่บ้านอาจารย์ ที่หอดแล้ว มาส่งจักจั่นให้ ถ่ายเลยได้ไหม
ถ้าถ่ายเลยบ้านเราให้ที่สุด
เรา เราจ่ายเงินเรา
ทุ่งถอย
ทงละหาสิบโต
ทุ่งทุ่งรอด
โดย ขอบใจเด้อ เอาจักจั่นมาส่งให้เราทุกคน เราสั่งแล้วเราก็โอนเงินให้ ไปไปกันต่อ อันนี้นะบ่มีคนสั่งเขาหาเลาะขายตามบ้านเนาะ
ไอ้ที่
บ่ฮอดร้อยเก้าสิบโต ขายย่อยเอา เก้าโตต่อสิบสามพันกีบ ไปเออเสร็จแล้ว
ก็ชื่อว่าแต่ปักช่อง จักโต
อ๋อ เก้าสิบโต
เก้าสิบตัวแท้
เฮาขายย่อยน่ะเศร้าโตต่อสิบสามพัน
มีเขาชื่อมันจะปักช่องเท่าไรนะ
อืมโดยบ่เป็นหยัง รถบ่ล่มบ่เฮ้ย
มือกล่องใหม่นะ
แล้วบ่ลงบ่ลง
จี
จ้าเข้ามาเลย
จักจั่น มันมีเก้าสิบโตเข้าไปหาที่พันเลย เขาขายโตละบาท เออแล้วได้บ่ เออได้หลาย
เงินนี่ก็มา
เออ มันมีเก้าสิบโต
ก็ไปซื้อเงินนี่เขามานี่นะ
เหมาะ เพื่อนเขาอันนี้แล้วเขาขายให้เขาเลยคนได้ค่ะ
อย่า
มันบอดร้อยโตเนาะ
ก็เนาะวันจะงาน
หมดแล้วทุกคน
ถามเถื่องานก็มาคือได้ยินเจ้าแม่ก็โทรหากันว่า
เมื่อมันปะ
ยังบ่ได้อยู่
คน เขาได้เงินสดนะ หาที่พันหนึ่ง เก้าสิบโต มีคนโอนจ่ายนะสอง สองร้อย เพราะว่าทงละร้อยโต
ลงมาแล้วเนาะโอ้ โห เงินค่าจักจั่นที่ใช้ทงไว้แล้วบ่เบิ่ง ลักเงินไปได้เท่าใดแล้วนี่นะ โอ้ไปขายจักจั่นมือเดียว สิเอาเงินใช้ทงก่อนหาสิบพันขายได้จักพันมื้อนี่ เจ้านะฮะ โอ้ สิเฮียนลักเงินแม่มันแล้วจะหน่อยเนี่ยมาลุกลุกยาวได้เงินแม่นะ เอาแต่เงินขายจักจั่นอีร้อยแล้ว ขายทงเลย ตายแล้ว ใหญ่มามันสิลักเงินเจ้าอยู่ดอก
ใครจะกระจันมาทันหอดมือไปหักค่ะ
เมียก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยขายจักจั่นมื้อนี้บรรยากาศก็ขายดีอยู่แต่ว่าผิดกันหน่อยหนึ่ง ผิดกันเรื่องราคา ผัวอยากขึ้นราคาเมียลดราคาให้แต่ก็อ้าวบ่เป็นหยังเพิ่นขายให้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> ลดสองเทื่อแม่นางกิ่งลด <laughs> ลด ลดตัวละห้าร้อยกีบแล้วเติมอีกสิบโต
รถแรกแจกแถม
ลดแลกแจกแถมบ่ กำลังว่าสิขึ้นราคาก็คักเลย
เฮาเฮาบ่ได้ไปติดเด้
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเป็นแม่ค้านั่นนี่ขาดทุนลุบลุบบักใหญ่เลยเป็นแบบนี้นะมื้อหน้าบ่ให้ขายแบบนี้เด้อ สรุปแล้วมื้อนี้นะได้เงินอยู่เท่าใดเจ้า
สอง
สองร้อยกับสี่สิบพันกีบบ่
แม่น
เด้พี่น้องบางคนเขาเจ้าก็อันน่ะ โอนจ่ายเขาเจ้าอันซื้อให้พ่อให้แม่เขาเจ้าอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็ อันน่ะซื้อสดเลย ซื้ออยู่นำบ้านเลยแต่ว่ายังมีผู้สั่งอีกอยู่ สองร้อยโต แต่ว่ามันก็เบิดก่อนแล้วพี่น้อง <laughs> ฮะ ซื้อขนม ไป เงินขายจักจั่น ซื้อเอาขนมอีหยัง
ไปจังร้อยจักรยานมาเลยนะ
ได้สองร้อยปลาย
ไปติดทางไหนน่ะ
บ้านละ ทางบ้านละหาน้ำพุ่นแม่น เอา ซื้อได้แต่ จักจั่นสี่สิบโตเด้อโต สำงบจักจั่น เอา เอาหยัง เอาหยัง เอามา อย่าไปเอาเบียร์เลย เออ เนี่ย อันนี้กับอันนี้เบอร์จักจั่นอยู่สิบหกโต แปดพันกีบเบอร์จักจั่นอยู่สิบหกโต ไป
เอาแล้วบ่ลอย
เบอร์จักจั่นสิบหกโต
ตูจัดสั่ง
ฮะ เออขายจักจั่นมาซื้อขนมให้ลูก เรามาตัดผม <laughs> ขอบใจแมงจักจั่นก่อนลูก
ดูซากก่อน
ขายจักจั่นในระยะสองมื้อนี่พี่น้อง คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่นะ ถึงว่าเราสิบ่ได้เงินหลายเนาะ แต่ว่ามันจะเฮ็ดให้เรารู้ถึงคุณค่าของเงินหลายขึ้น เพราะว่าไปติดจักจั่นนี่ก็บ่แม่นง่ายเด้พี่น้อง เพื่อสิได้ติดมาได้แล้วเราก็มาขายได้เงินคือแบบนี้แหละ หลังจากที่เราได้เงินขายจักจั่นแล้วนะ เราเห็นนั่นเห็นนี่เราก็ บ่อยากซื้อบัดนี้นะ บ่อยากกล้าซื้อ เป็นหยังคือบ่อยากกล้าซื้อ เพราะว่าเรารู้ว่า มันหายากส่ำใดเงิน <laughs> มันเฮ็ดให้เราอันนั้นเนาะ มันเฮ็ดให้เราคิด คิดเสียดายเงินหั้นนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย คุณค่าของเงินอีหลี โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะ ขอบใจผู้ที่ซื้อซอย และก็ขอบใจผู้ที่ว่าเบิ่งคลิปให้เราเนาะ และสำหรับผู้ใดที่ว่าออเดอร์จักจั่นไว้ ออเดอร์ก็คือแบบสั่งซื้อหั้นแหละ บ่ว่าสิอยู่ในคอมเมนต์ของ YouTube หรือว่า Facebook เนาะ ตัวนี้น่ะเราส่งให้บ่ได้พี่น้อง ถ้าว่าพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่อเมริกาเนาะ
อยู่ฝั่งไทย
แต่ว่าพี่น้องอั่น ถ้าว่าพี่น้องอยากได้อีหลีหั้นนะ เราสามารถถ่ายรูปเอาจักจั่นนี่นะ นับแล้วก็ถ่ายรูปและส่งให้พี่น้อง แล้วพี่น้องก็โอนเงินมาให้นะ แบบนั้นน่ะได้พี่น้อง <laughs> เอาให้แล้วเด้อเนาะ ถ่ายรูปนี่เด้อจักจั่นเจ้า ถ่ายรูปแก๊บส่งไปแต่ว่า
เอ้ยส่งคนส่งบ่ได้บ่อ้าย
แต่ว่าสิได้แต่รูปมันเน่า แล้วก็คันเราส่งอั่นขนส่งมันสิเน่า เพราะว่ามันเหิงเด้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าว่าเราส่งตัวเป็นเอาขึ้นเครื่องบิน
อืม
สมมุติว่าส่งไปอเมริกา มันสิฮ้องแง้นๆๆๆๆๆอยู่เทิงเครื่องบิน
มันดัง
กัปตันว่า เอ้อ เกิดหยังขึ้นนี่ เสียงหยังนี่ ส่องมันเสียงจักจั่นเรา <laughs> เว้าหยอกเล่นซื่อๆเด้อพี่น้อง มันก็น่าสิส่งได้อยู่ถ้าว่าเราแพ็กใส่น้ำแข็งใส่หยังหั้นนะ แต่ว่ามันจะบ่คุ้มค่ากับผู้เพิ่นรับอยู่ปลายทาง มันค่าส่งฮะมันจะแพงขึ้น หรือว่าจั่งใดแหละเราก็บ่เคยพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องตัวนี้ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบ๊าย
สบายดี บายบาย
บายนะลูก
ขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ
<laughs> แซ่บบ่